สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปรูน่าประจำวันนะฮะคลิป 314 วันนี้เรามาเริ่มต้นด้วย ข้อความจากซาโตชินะซาโตชิไม่รู้ซาโตชิเดียวกันไหมนะแต่ก็มีการแชร์ไว้ในข่าวบิตคอยนะซึ่งเป็นข่าวทางการซาโตชินากาโมโตะนะได้มีการพูดถึงเรื่อง CBDC ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาพูดไว้ตั้งแต่วันที่ 31 มีนานะปีที่แล้วเหมือนจะรู้ มีในสำคัญว่าตัว สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะสร้าง CBDC ขึ้นมานะก็เลย กลับมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นข้อความจริงหรือไม่นะอันนี้เราไม่รู้นะแต่ก็มีการแชร์มาซึ่งก็โอเคนะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงนี่ก็แปลว่าตอนนี้เนี่ย CBDC เนี่ย น่าจะเข้าหูซาโตชินากาโมโตะนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครนะอีกข่าวหนึ่งซึ่งเป็นข่าวสำคัญในวันนี้ก็คือกรุงไทยยกเลิกนะที่จะเก็บ10 บาทแล้วนะ ยกเลิกนะก็อย่างที่บอกนะเนี่ย ติดเทรนทวิตนะอันดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็มีคน อนุโมทนากันเยอะนะก็กลายเป็นว่า ยกเลิกนะประกาศไปได้วันเดียวยกเลิกเลยนะก็เหมือนโยนหินถามทางนะเพื่อจะให้รู้ว่าอาจจะเอาด้วยไหมสรุปไม่มีใครเอาด้วย คือจะให้พูดยังไงดีอ่ะ คุณไม่มีบัตร ATM ใช่ไหม แต่คุณบอกว่าให้ถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรนะไม่ใช้บัตรทุกคนก็มาถอนเงินไม่ใช้บัตรนะ คุณบอกว่าเอ้ยมีต้นทุน ไอ้บัตรมีต้นทุนนะแต่ไอ้เนี่ยมันเป็นถอนในลักษณะที่แบบเอ้ยเงินมันก็ไหลเข้าไหลออกนะก็โอเคว่ากันไปก็ ไม่รู้ว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะสำหรับกรุงไทย อันนี้ก็เป็นเรื่องของซาโตชินะวันนี้เรามา สรุปนะฮะ ข่าวประจำสัปดาห์โดย Watcher Guru นะตัว Watcher Guru เองก็สรุปข่าวประจำสัปดาห์เนี่ยทั้งหมดนะฮะมีอยู่หมด 20 หัวข้อด้วยกัน ข่าวแรกก็คือซาอุดีอาระเบียเข้าร่วมนะการค้ากับจีนรัสเซียอินเดียปากีสถาน ก็เอาง่ายๆนะพูดจริงๆแล้วก็คือตัวซาอุเองก็เข้าไปส่วนหนึ่งของกลุ่มบริก ซึ่งกลุ่มบริกนี่สำคัญมากนะเขากำลังจะหาสกุลเงินเป็นตัวกลางการค้าของเขาเองซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นเงินหยวนเพราะอะไรฮะเพราะว่าจีนกับฝรั่งเศสทำการค้าแก๊สกันครั้งแรกโดยใช้เงินหยวนนะเนี่ยยุติการพึ่งพาดอลลาร์สหรัฐ ในการซื้อพลังงานนะจีนนะฮะบราซิลนะ ชำระด้วยสกุลเงินตัวเองโดยทิ้งดอลลาร์นะฮะบราซิลนะอันนี้กลุ่มบริกนะกำลังพัฒนาหาสกุลเงินเพื่อจะมาร่วมกันซาอุดิอาระเบียนะร่วมกันกับจีนสร้างโรงกลั่นน้ำมันในจีนนะนี่เคนยาลงนามข้อตกลงซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อซื้อน้ำมันด้วยเงินสกุลเงินตัวเองนะแทนดอลลาร์นะ จริงๆแล้วมีอีกข่าวหนึ่งที่สำคัญนะ ก็คือ ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์เนี่ยลงนามยกเลิกนะภาษี สำหรับเก็บรายได้จากพวกคริปโตตลาดคริปโตเพื่อดึงดูดนะดึงดูดเข้ามาอีกอันนึงที่สำคัญที่สุดที่จะเคียงข้างเรื่องนี้เลยก็คือฮ่องกงนะอันนี้ อีกเรื่องนึงนะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเลยนะที่เป็นข่าวเลยก็คือสหรัฐอเมริกาเนี่ย จะประกาศขายบิตคอยน์ นะฮะ 41,500 บิตคอยน์นะซึ่งเป็นอะไรฮะเป็นการลิฟนะใช้คำว่าลิฟนะลิฟมาจาก คดีนะฮะแล้วก็จะขายออกไปซึ่งก็ไม่รู้จะขาย ยังไงอะไรยังไงแต่ตัวจัสตินซันเองก็จะไปขอซื้อแบบลดราคา นะก็ไม่รู้ว่าจะตกลงกันได้ไหมนะเพราะว่าถ้าขายมาจำนวนเท่านี้เนี่ย มันก็มีนัยยะนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูน่าครั้งที่แล้วเนี่ย 80,000 นะก็ลงมาเท่าที่เห็น อีกอันนึงก็อย่างที่บอกตอนนี้เนี่ยตัวหน่วยงานกำกับดูแลของฮ่องกงนะก็ให้ความร่วมมือกับบริษัทคริปโตนะกับธนาคารเพื่อให้เกิดธนาคารศูนย์กลางดิจิตอลในฮ่องกงนะส่วนเรื่อง Binance เองก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะ อีกอันนึงนะก็อย่างที่บอกนะประธานาธิบดีโจไบเดนเองเนี่ยก็พูดบอกว่าไอ้วิกฤตธนาคารนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบอันนี้ก็ยิ่งทำให้มีอะไรฮะการถอนเงิน เห็นบอกว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยถอนเงินมหาศาลเลยนะออกจากธนาคารแล้วปัญหาคือทรัพย์สิน ไอ้เงินตัวนี้มันไปอยู่ไหน มันก็มีการตั้งคำถามนะเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาตัวบิตคอยน์มันก็เด้งขึ้นมาเล็กน้อยนะจริงๆการเด้งขึ้นมาสูงๆรอบนี้เนี่ยก็เป็นข่าวจาก Binance เองเนี่ยเปลี่ยนจาก BUSD เนี่ยนะฮะมาสู่ Bitcoin มาสู่ Ethereum นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะไปอยู่ในสินทรัพย์พวกทองคำนะพวกทองคำอย่างนั้นเป็นต้นนะ อ่ะอันนี้ก็เป็นข่าวนะฮะรวมๆอีกอันนึงซึ่งเกี่ยวข้องกับ Luna เองก็คือ Terraport หรือ DeFi ตัวนี้เนี่ยเกิดขึ้นแล้วมีการเปิดตัวตอนนี้ก็มีการอะไรฮะ เอาไป stake นะ ไม่ว่าจะเป็นการ earn หรือทำฟาร์มแล้วแต่นะเราก็เข้าไปที่หน้าบางคนมีปัญหาในการConnect Wallet นะคุณก็ต้อง Connect Wallet ผ่านตัว อะไรฮะตัว เนี่ยนะฮะตัวเว็บไซต์มันก็จะ Connect ได้นะคุณลองไปทำดูนะฮะไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือ Microsoft อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาในแอปพลิเคชันของ Terra Station ใน iOS นะซึ่งผมก็เป็นนะผมก็เป็นแต่ผมก็ลองทำดูนะโดยใช้เว็บไซต์เนี่ยมันก็ทำได้นะมันทำได้เรามาดูนะฮะอันนี้คือเป็น คืออย่างนี้วิธีการเนี่ยเวลาคุณเข้ามาคุณต้องเปลี่ยน Luna C เนี่ยเป็น Terra นะเหรียญ Terra นะ Luna C บางคนแบบมี USTC อยู่ในกระเป๋าเยอะนะ USTC นะก็เปลี่ยนมาเป็น Terra พอเปลี่ยนเสร็จเนี่ยทำไงต่อฮะไอ้ตอนนี้เนี่ยไอ้เหรียญ Terra เนี่ย50 เซนแล้วนะ50 เซนแล้วนะ50 เซนมีปริมาณเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนะ ระหว่างเรามาดูนะ ระหว่างไอ้ Asher เนี่ยซึ่งเป็นของเก่านะอันนี้คือ DeFi ตัวเดิมที่ บริษัท FinTech นะสนับสนุนโดยอะไรเงี้ยที่อยู่เบื้องหลัง DeFi ตัวนี้แล้วเติบโตอย่างรวดเร็วนะ 17,000% นะฮะ เหรียญไอตัว ANC เนี่ยมูลค่าเนี่ยสูงสุดนะ200 กว่าบาทนะอุปาทานแม็กอุปาทานเนี่ยมีอยู่เท่ากันกับตัว Terra เลยนะเนี่ยเจตนาสร้างเท่ากันก็คือเอาง่ายๆตัว Terraport เนี่ยที่สร้างโดย Terra Vista นะ Terra C Vista นะอันเนี้ย เป็นผู้สร้าง DeFi ตัวนี้เพื่อจะมาทดแทนตัวนี้แหละนะฮะก็คือทำมาแทนกัน นะฮะ คือมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะที่ Luna เองมันเป็น chain ไงพอมันเป็น chain เนี่ยนะฮะมันสามารถทำกิจกรรมได้ในพื้นที่มันก็เหมือนพื้นที่ห้าง แต่ถ้าเกิดคุณเป็นโทเค็นเนี่ยมันก็ทำยากนะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเป็น chain เนี่ยมันย่อมดีมันเลยตายไม่จริงนะตายไม่จริง บางคนเนี่ยต้องการที่จะอะไรฮะต้องการที่จะ ฝากนะหรือ stake นะหรือ earn นะก็นี่ นะ ถ้าฝาก1ปีนี่ก็เยอะเหมือนกันนะมี 60% เลยนะถือว่าเป็นดอกเบี้ยที่สูงมากนะถ้าเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยธนาคารนะ มันเยอะไงนะมันเปรียบเทียบเมื่อเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยธนาคารมันเยอะมากมันก็เหมือนเอาง่ายๆก็ตัว Terraport เองก็ทำตัวเหมือน DeFi เหมือนธนาคารนั่นแหละนะฮะเป็นธนาคารที่เกิดขึ้นใน Luna นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ ที่จะช่วย burn ช่วยเผาอะนะเพราะว่า วัตถุประสงค์ของตัว Terra เนี่ย Terraport เนี่ยนะฮะก็เพื่อต้องการที่จะเผา Luna Sea นะฮะฉะนั้นมันก็มาช่วยๆกันนะไม่ว่าจะเป็นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นอีกหนึ่งอันก็คือตัว Binance นะเพราะตัว Binance เองก็ยังช่วยเผาอยู่นะฮะยังไม่ได้ว่าจะยังไม่เผาก็ยังมีการบอกว่าการเผาครั้งถัดไปก็จะเกิดขึ้นในวันที่2เดือน5จริงๆก็เผาวันที่1นั่นแหละวันที่1เดือน5นะ เดือนหน้าเนี่ยก็จะมีการเผาไปตอนนี้เป็นการเผาครั้งที่9แล้วนะครั้งที่9ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเผาโดยสมัครใจอันนี้เรียกว่าเผาโดยสมัครใจนะส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเผาโดยธุรกรรมมันจะมีเผาอยู่2เผาเผาโดยเปอร์เซ็นต์ธุรกรรมการโอนการไปโอนไปโอนมาใช่ไหมฮะอันนั้นคือ 0.2% นะอันนี้อีกอันนึงคือเผาโดยการใช้การทำธุรกรรมไอ้ Terraport ตัวนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแบบร่วมด้วยช่วยกันนะแต่วัตถุประสงค์หลักสำคัญสำหรับ Luna Sea จริงๆต้องหนีไม่พ้นเรื่องการ repeg วันนี้เองเนี่ยตัวอาจารย์คิมนะฮะก็เสนอแผนของ Terra Guard นะ Foundation ของอาจารย์คิมเนี่ย ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีแนวโน้มว่ากำลังจะหาทุนเพื่อทำ AI Chain นะ เพราะอะไร เพราะว่าตัว AI เนี่ยจะเข้ามานะฮะเหมือนเป็นศูนย์สั่งการ เป็นศูนย์ควบคุม เป็นศูนย์แก้ปัญหา เพราะว่าเดิมทีเนี่ยตอนที่ Luna Sea ล่มนะครั้งที่แล้วเนี่ยที่มีการโจมตีนะต้องใช้คำว่ามีการโจมตีเนี่ย มันไม่มีใครแก้ปัญหาแล้วโดเขาแก้ไขปัญหาไม่ทัน คือคนนะมันแก้ไขปัญหาไม่ทัน แต่ AI เนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาให้ทัน อันนี้คือสิ่งที่จะมาตอบโจทย์นะฮะเพื่อให้ Luna Sea เนี่ยมีการควบคุมมีการแก้ปัญหา โดย chain ภายนอกนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect นะผมก็บอกแล้วว่าความคิดของอาจารย์คิมเนี่ยค่อนข้างเจ๋งอยู่พอสมควรแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาใช้กับ Luna Sea ด้วย แต่ถ้าเกิดใช้กับ Luna Sea แล้วประสบความสำเร็จ แสดงว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะไปใช้กับ chain อื่นๆด้วย หรือไปรับจ้างดูแลระบบให้อะไรเงี้ยก็ถือว่าผมเชื่อว่านะฮะตัว Binance เองเนี่ยหรือตัว พวกที่สนับสนุนสตาร์ทอัพนะก็น่าจะสนับสนุนของอาจารย์คิมอยู่พอสมควรนะเพราะว่าตัว Binance เองก็เคยติดต่อคุยกันในลักษณะมีความสัมพันธ์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งซึ่งก็ เป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะสำหรับชุมชน Luna Sea บางคนได้ยินอย่างนี้หรือไปฟังมาช่องอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีความมั่นใจมากแต่อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยนะฮะจะอยู่นะ จนถึง1บาทแล้วก็บ้านใครบ้านมันนะบ้านใครบ้านมัน อีกอันนึงก็เป็นข่าวว่าตัวนะอัยการเกาหลีเองก็พยายามที่จะจับเพื่อนโดนะ คือตอนนี้เขาพยายามเสนอศาลออกหมายจับหลายรอบแล้ว แล้วศาลก็เพิกถอน แสดงให้เห็นว่าศาลไม่เห็นด้วยกับอัยการเลยคืออัยการเนี่ยผมก็เลย มาช่างสังเกตนะว่าเอ๊ะอัยการแก๊งนี้เนี่ยคือเสียสตังค์ให้ Terra Classic ใช่ไหมเนี่ยนะหรือ Terraform Labs ใช่ไหมถึงพยายามเหลือเกินนะแต่ปัญหาสำคัญที่สุดคือการกระทำอย่างนี้เนี่ยทำให้อัยการเพิกถอนทำให้ศาลเพิกถอนเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าถ้านะเกาหลีใต้เนี่ยนะขอตัวโดส่งผู้ร้ายข้ามแดนมาที่เกาหลีเนี่ยผมว่าเสร็จโดนะ โดรอดนะเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าไปอเมริกาเนี่ยโอกาสรอดยาก รอดยากแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้องสู้คดีเกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารราชการก่อนนะซึ่งเห็นว่ามีโทษนะ ในศาลท้องถิ่นเนี่ยประมาณ1ปีนะ ก็ว่ากันไปสำหรับโดนะ อันนี้ นะแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาเกาหลีนี่น่าจะรอดนะเพราะว่าเพื่อนโดนี่โดนเพิกถอน2รอบแล้วนะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องการเผาอย่างที่บอกแหละว่าตอนนี้เนี่ยBinance เนี่ยนะใช้ค่าธรรมเนียมในการเผาบางคนบอกมันน้อยจังนะต้องเข้าใจอย่างนี้นะฮะว่าการเผาเนี่ยมันเกิดจากการเผา โดยหักจากธุรกรรมนะ ซึ่งการ จะได้มากได้น้อยมันอยู่ที่การทำธุรกรรม ถ้าเกิดมันมีการซื้อขายน้อยเนี่ย มันก็ได้น้อย ซื้อขายมากมันก็ได้มาก ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าเขาสละเงินของเขานะฮะมาเผา ซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินที่นะสูญเสียไปเนี่ยในการเผาครั้งนี้เนี่ยถ้าเป็นเงินนะฮะตีเป็นเงินนะ6ล้านนะ6ล้าน3แสนดอลลาร์สหรัฐ6ล้านนะฮะ3แสนดอลลาร์สหรัฐ เหมือนเอาเงินประมาณ 30 กว่าล้าน 40 กว่าล้านมาเผานะ ก็อ่ะ ดูกันไปนะ อันนี้ก็ต้องขอชุมชนก็ต้องขอบคุณตัว Binance นะ อีกอันนึงก็อย่างที่บอกเลยว่าตัว Terraport เองเนี่ยเมื่อวานนะ ราคาอยู่ที่4เซนกว่าๆตอนนี้เนี่ยปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะ เราไปดูนะ ตอนนี้เนี่ย ปาเข้าไปนี่แล้วนะ นี่มูลค่านะปัจจุบันนี้ก็เพิ่มขึ้น นะ1เซนนะเพิ่มขึ้น1เซนนะก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควร อันนี้ก็ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าอุปทานมันเท่ากันกับ Asher นะ อีกอันนึงก็เป็นข่าวเขาเรียกเมื่อวานนี้มันเป็นวันแห่งการโกหก ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อไอ้ข่าวที่มัน แปลกปลอมนะ เพราะมันเป็นวันโกหกนะพอมันเป็นวันโกหกเนี่ยก็มีการโกหกกันว่าตัว Binance เองเนี่ยจะเผานะ 2.2 trillion นะก็มันไม่ใช่อ่ะนะฮะ เพราะว่าเผาจริงๆมันแค่1 1,600 600 ล้านนะ 1,600 ล้านลูน่าเท่านั้นนะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตเรื่องการเผา ซึ่งเป็นครั้งที่ 8 นะ แล้วก็จะเป็นครั้งที่ 9 อีกอันนึงมีข่าวประชาสัมพันธ์ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเกิดข้อเสนอปลอมนะสำหรับ layer 1 Q2 ออกมาก็คือ 11426 อันนี้ของปลอมนะ ของจริงจริงๆเนี่ยจะเป็นอีกอันนึงคือ 11432 นะ 11432ส่วน นี่ก็เป็นการตรวจสอบนะ เกี่ยวกับการอัปเดตนะ ว่าตัว มูลนิธิของอาจารย์คิมเนี่ยจะทำอะไรบ้าง ซึ่งก็ไปอ่านในรายละเอียดเองนะ เพราะว่าผมก็มองว่า เรามองแค่ภาพรวมภาพใหญ่ ๆ ว่ามันมีการทำงานนะ แต่บางคนก็ไปเจาะลึกทางเทคนิคอย่างเงี้ย ซึ่ง ช่องผมเขาก็บอกอยู่แล้วว่าผมคงถือหุ้นมามาก ผมคงไม่ไปดูส่วนผสมมันนะผมก็ดูเพียงแค่ภาพรวมความเป็นไปได้ว่าเราถือเนี่ยเรามีทั้งสายมูสายข่าวสายกราฟนะเอาให้มันครบ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันครบแล้วเนี่ยเราจะมีความมั่นใจเขาเรียกว่าหลักประกันความเสี่ยงมากขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกอะ่ะไม่ว่าจะข่าวหรือกราฟบางทีมันก็ไม่แน่เหมือนลูน่าใช่ไหมฮะเหมือนหุ้นของซิลิคอนวัลเล่เหมือนหุ้นของธนาคารเห็นไหมมันไม่มีความแน่นอนใช่ไหมฮะฉะนั้นขนาดตัวธนาคารเองที่มีเฟดมีกฎหมายมีอะไร คอยควบคุมก็เจ๊งได้นะ อันนี้ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าไอ้ข้อเสนอเนี่ยมันคู่กันเนี่ยมันมีข้อเสนอจริงกับข้อเสนอปลอมไงก็ใช้ความระมัดระวังสำหรับ คนที่จะ ไปโหวตนะผมก็ปล่อยให้ตัว power vote ที่ผมไป stake ด้วยเขาโหวตไปแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น ข้อเสนอนะตอนนี้มีการอัปเกรดข้อเสนอนะลงไปแล้วนะก็ไปโหวตกันนะฮะอีกอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผมบอกไว้ตอนแรกว่ากรุงไทยยกเลิก นะฮะ การเก็บค่าธรรมเนียมแล้วนะอันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะติดเทรนทวิตเลยนะเนี่ย อีกอันนึงก็เป็นเรื่อง ชิบะนะ บอกว่ามีศักยภาพเหนือกว่า NASDAQ ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นเรื่องการยกเลิกนะบอกว่ากลับลำกรุงไทยนะประกาศยกเลิกเก็บค่าธรรมเนียมก็เหมือนออกมา โยนหินถามทางแทนธนาคารอื่นด้วยหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อันนี้เป็นกระแสตีกลับที่คนไม่เห็นด้วยฉะนั้นทุกธนาคารก็ไม่มีใครกล้าแล้วนะก็ดูกันยาวๆนะอนาคตก็ไม่แน่ อย่างที่บอกนะฮะว่าคนที่ สนใจที่จะไปฟาร์มไป stake อะไรใน chain ของตรงนี้เนี่ย ในส่วนทางเทคนิคนี่คุณต้องไปฟังคนที่เขาวิเคราะห์อย่างละเอียดนะแต่ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปเข้าไปในเนี้ยแต่ในช่วงแรกๆเนี่ย แต่มันก็สามารถซื้อได้เลยนะเขาเรียกว่า swap เหรียญ ผมก็ลองไป swap ดูแล้วโดยใช้ Luna นะ swap ดูนะฮะ swap เป็นไอตัวโทเค็นตัวเนี้ยนะ 3,000 นะ 3,000 บาท 3,000 บาทเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก 1,700 นะ 1,700 เหรียญนะ โดยใช้ Luna นะซื้อ Luna แล้วก็ มา swap เป็นอันนี้พอ swap เสร็จก็ลองไป earn ดูผมใช้การฝากแบบ stake นะก็ไป earn แบบลองดูนะปีหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่หน้าของผมนะเสร็จแล้วเนี่ยมันได้ประมาณ 60% วันหนึ่งเนี่ยมันจะได้เพิ่มขึ้นมาจาก 1,700 เนี่ยประมาณ 1 เหรียญ24 ชั่วโมงประมาณ 1 เหรียญกว่าๆอันนี้ก็โอเคก็ถือว่าเอาเงิน 3,000 ไปฝากไว้ขำๆนะไปฝากไว้ขำๆแล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าช่วยชุมชนด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าธุรกรรมมันก็ช่วยเผาใช่ไหมก็โอเคนะผมก็ว่าเป็นอะไรที่อย่างน้อยเนี่ย บางโทเค็นนะบางอันเนี่ยเขายังไม่มีโปรเจกต์อะไรมากมายของเรามีอะไรบ้างฮะ ลองมาทวนนะคือ1แรกๆเลยคือเรามีการ burn การเผาใน chain อยู่แล้วอันนี้ข้อที่1 Binance เผาให้อ่ะนะชุมชนเผาให้นะ อะไรอีกมีคาสิโนนะคาสิโนเพื่อการเผานะมีเกมนะของโทเบียนนะมีเกมของเจ้านั้นเจ้านี้นะแล้วก็มีการ stake อันนี้ stake กับ stake ใน chain นะแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว Terraport ที่มาทดแทน DeFi ที่มันล่มไปแล้วก็เอาตัวนี้มาแทนนะซึ่งมีอุปทานตัวโทเค็นที่ใช้ในการ earn ในการ ทำฟาร์มเนี่ยนะมีอยู่เท่ากันนะกับ Asher นะซึ่งอันนั้นก็เป็นตัวเก่า และอีกอันนึงก็หนีไม่พ้นเรื่องแผนที่จะมีการอัปเดตนะความเท่าเทียมระหว่าง chain นะ ตอนนี้มีปัญหาสำหรับ station อยู่ก็คือ station ที่ใช้ iOS ระบบอื่นผมไม่รู้นะ แต่ก็ในชุมชนเนี่ยก็บอกว่าให้นะฮะ ไปจัดการระบบโดยใช้เว็บไซต์นะ โดยใช้ เขาเรียกไงอ่ะโดยใช้ระบบของ Google นะของ Google Chrome อะไรพวกนั้นน่ะนะมันก็น่าจะใช้ได้อยู่นะคุณก็ลองดูสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอาไปทำฟาร์มนะ เพราะว่าดอกมันโคตรโหดเลยนะ 16% 19% 24% 60% เนี่ยโคตรโหดเลยนะปัจจุบันก็มีการฝากไปแล้วนะนี่คือการฝากทั้งหมดนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะ15 ล้านนะ15 ล้านเหรียญอันนี้ 300,000 อันนี้ 500,000 อันนี้ 5 ล้านนะที่มีการเอาไป earn กันเราไปดูตัวฟาร์มสิ ตอนนี้มีการฟาร์มเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวรอโหลดกันนิดนึงนะ ตอนนี้ก็มีการฟาร์มอันนี้ก็ถือว่าเยอะนะ เท่าไหร่เนี่ย25นะ25 ล้านอันนี้ 700,000นะ อันนี้เป็นลูน่ากับ USTC นะ ตัวนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ 70% นะอันนี้30 กว่าล้านนะก็ถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งอยู่พอสมควรนะเพราะว่ามันเป็น DeFi ที่เปิดขึ้นมาใหม่ เราก็ต้องดูยาวๆว่าจะมาทดแทนกันได้จริงแล้วสามารถที่จะเหมือนธนาคารในอนาคต เหมือนลูน่าในอดีตที่โอ้นะอินฟลูเอนเซอร์ในช่วงนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะกาวหนักอยู่พอสมควรนะ ผมไปฟังบางช่องนะค่อนข้างเคิมผลสุดท้ายล่ม <laughs> แต่หลังจากนี้ราหูมันไม่ทับแล้ว นะฮะราหูมันไม่ทับลูน่าต้องบอกงี้ก่อนราหูไม่ทับลูน่านะไม่ทับลูน่าแล้วเพราะราหูจะย้ายออก17 ตุลา 66แต่ตัวอันนี้ผมไม่รู้นะผมพูดถึงลูน่าฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ลูน่าก็เหมือนไฟไหม้ป่านะฮะที่รอฝน กำลังจะลงมาซึ่งฝนตัวนั้นต้องรอดาวพฤหัสไฟไหม้ป่าก็เหมือนราหูนะ เมื่อไฟไหม้ป่านะฮะเมื่อฝนลงมาเนี่ยพวก พันธุ์พืชนะพฤกษาเนี่ยก็จะเขียวขจีกลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ดูกันยาวๆสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะก็ฝากไว้กับการอัปเดตสถานการณ์